ตอนนี้คุณพยายามทำให้ใครประทับใจหรือเอาชนะใครอยู่หรือเปล่า หากคุณต้องทุ่มเทเสียเวลาจนไม่เป็นตัวของตัวเอง เอาที่สะดวกจะดีกว่า มีเพียง2คนที่คุณควรทำให้ประทับใจมากที่สุดนั่นก็คือพ่อและแม่ ส่วนคนที่คุณควรเอาชนะไม่ใช่ใครอื่นใด แต่เป็นตัวคุณเองในเมื่อวาน ไม่ใช่อะไรหรอก หมดมุกเปิดคลิปแล้ว คิดไม่ออก ช่วยกันส่งคำคมเปิดคลิปได้ที่เพจ Thai Can Doo กับรวม 5 บุคคลทำอะไรไม่ค่อยฉลาดเลย part ที่ 50 อันดับที่ 5คุณเคยรักใครมากๆจนอยากเอาชื่อเขาไปสลักบนต้นไม้หรือกำแพงไหม ถ้าใช่ขอโทษนะครับ น้ำเน่า ตั้ง status บน Facebook ก็ได้ปะ แต่นั่นมันไม่เพียงพอสำหรับพ่อหนุ่มคนนี้ เมื่อวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนปีนี้ พี่แกใช้สิทธิ์วันลาพักร้อนถึง 3 อาทิตย์ ไปเที่ยวกรุงโรมกับแฟนสาว แต่ไม่รู้คิดอะไรอยู่ เลยอยากจารึกให้โลกรู้ว่าเขากับแฟนเคยมาที่นี่และรักกันฝุดๆ เลยหยิบกุญแจบ้านไปขุดกำแพงอิฐโคโลเซียมเพื่อสลักคำว่าไอแวนบวกฮาร์ลี่ 23 ซึ่งโคโลเซียมนี้เป็นของโรมันโบราณอายุมากกว่า 2,000 ปี ใช้เป็นลานประลองต่อสู้ มีนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันวัย 38 ปีเห็นและถ่ายคลิปไว้ ระหว่างที่ถ่ายเขาทักว่า Are you serious? This is F up. You are a hole. แปลไทยก็ประมาณถามจริง นี่มันแย่มากๆเลยนะ นายนี่มันตูดหมึกจริงๆ หนุ่มรายนี้แทนที่จะหยุด เขากลับหันมายิ้มใจเกเรใส่ เขาคือไอแวนดิมิทรอฟวัย 27 ปี เป็นนักท่องเที่ยวจากบัลแกเรีย คิดว่าขึ้นเครื่องกลับบ้านไปแล้วถือว่ารอด รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของอิตาลี เจนราโน แซงกุลาโน
Mamma mia!
นี่คือการกระทำที่ไร้อารยธรรมและเหยียดหยามเอามากๆ จัดทีมสืบสวนและตำรวจชุดใหญ่ตามตัวไอเวนถึงหน้าบ้านที่บัลแกเรียเลย โดนข้อหาทำลายโบราณสถานของชนชาติอื่น ถูกปรับ 15,000 ยูโร หรือประมาณ 600,000 บาทไทย และจ่อจำคุกนาน 5 ปี เขาต้องขอโทษอ้อนวอน ซึ่งทางการอิตาลีก็ไม่มีท่าทีจะใจอ่อนเลย ไม่คิดจะถามด้วยซ้ำว่าทำไปทำไม เพราะเขาไม่อยากฟังเหตุผล ไอแวนถามว่ามีอะไรที่เขาสามารถช่วยเหลือแก้ไขได้ไหมทางการอิตาลีบอกว่าได้ช่วยอยู่ห่างๆอิตาลีและกรุงโรมไว้ตลอดชีวิตฮาร์ลี่บาร์ซี่วัย 33 ปี ไม่ได้เป็นเพียงแค่แฟนแต่เป็นถึงคู่มั่น ก็แบบตูไม่เกี่ยว เพราะเขาไม่รู้เรื่องจริงๆ น่าจะถูกถอนมั่นและเลิกคบไปเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเคยมีนักท่องเที่ยวรัสเซียไปขูดอักษรตัวเคบนกำแพงโคโลเซียมแล้วครั้งหนึ่งถูกปรับไปเกือบ 800,000 บาทและจำคุกนานตั้ง 4 ปีอยากสลักชื่อใช่ไหมครับ ไปเกาหลีเลย แขวนพวงกุญแจเขียนชื่อคู่เถอะ อย่าหาเรื่องใส่ตัว อันดับที่ 4 รายการโทรทัศน์ทุกวินาทีนั้นมีค่า แค่โฆษณาสั้นๆ 10-20 วิ ราคาเป็นแสนเป็นล้าน และผมเชื่อว่าทุกคนใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่มากก็น้อย ทิ้งขยะแยกชนิด รีไซเคิล แต่ถ้าจะมาบังคับไม่ให้ใช้รถหรือเดินทางโดยเครื่องบินเลย ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ กับกลุ่มรณรงค์ภาวะโลกร้อนในยุโรปพวกเขาใช้ทุกโอกาสเพื่อประกาศเจตนารมณ์ของพวกเขา ด้วยการทากาวที่มือและไปติดกับผนังพิพิธภัณฑ์บ้าง โชว์รูมรถบ้าง สาดสีใส่อาคาร นั่นก็ว่าแย่แล้ว พวกเขาเพิ่มดีกรีด้วยการไป hijack รายการโทรทัศน์ แข่งสนุกเกอร์กันอยู่ดีๆ วิ่งพรวดเข้าไปปีนขึ้นโต๊ะ สาดผงสีทำลายการแข่งขัน และล่าสุดเป็นรายการโทรทัศน์ของสวีเดน นักแสดงเต้นเพลง Let It Go อยู่ดีๆ มีนักเคลื่อนไหว2คนชายหญิง แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มคนดูหน้าม้ากระโดดพรวดเข้ามา สาดผงสีและชูป้ายขวางหน้ากล้องตากล้องเห็นแบบนั้นกลัวไม่คุ้มค่าออกอากาศ เลยบังคับกล้อง พุ่งชนหนึ่งในผู้ประท้วงหงาย ดูจากสภาพน่าจะเจ็บพอสมควร ถูกตบด้วยแขนกล ก่อนรปภ.จะกรูกันเข้ามาหิ้วปีกออกไป พ่อหนุ่มถูกกล้องตบยังไม่หายมึนเลย กล้องเป็นอะไรมากไหม นับถือนักแสดงจริงๆ ยังคงเต้นอย่างลื่นไหลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สถานีควรขึ้นเงินเดือนให้ตากล้องมากๆ หัวไวและทำหน้าที่ดีจริงๆ บ้านคุณไม่มีโหนกระแสเหรอ ติดต่อขอออกรายการดีๆไม่ได้หรือไง ทำแบบนี้นอกจากจะโดนคดี ยิ่งทำให้คนเกลียดเปล่าๆ อันดับที่ 3 ทุกวันนี้เหมือนเราทุกคนสมัคร Netflix ไว้ แต่ไม่ได้ดู มันคือภาษีไง เราจ่ายมันอยู่ทุกๆเดือนให้กับประเทศ ต่อให้เขาจะบริการดีหรือแย่ขนาดไหนก็ตาม ยังไงคุณก็ต้องจ่าย เพราะมันเป็นหน้าที่ ก็เหมือนการสมัคร subscription เพื่อให้อยู่ในประเทศนั้นต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ เปรียบโปรยเฉยๆนะ อย่าลามเข้าการเมืองขอร้องซึ่งภาษีเราจะถูกนำไปพัฒนาประเทศทำสวัสดิการต่างๆ โดยคนที่เราเลือกเข้าไปจากการเลือกตั้ง แต่ไม่ใช่กับมิเชลล่า คาวานอฟ เธอได้ถูกรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่านาบราสกาผลักดันให้มีการแปลงเพศเป็นหนึ่งในสวัสดิการ ก่อนอื่นเลยเราขอแสดงจุดยืนก่อนว่า Thai Can Doo สนับสนุนความหลากหลายทางเพศ คุณอยากเป็นอะไรตามสบาย ผมยินดีและเต็มใจให้เกียรติคุณตามนั้น เพราะต่อให้คุณเพศอะไร เราก็เท่าเทียมกันหมด คุณไม่ได้พิเศษกว่าใคร แต่มิเชลล่าอยากให้มีสวัสดิการแปลงเพศให้กับผู้เยาว์ ใช่ คุณฟังไม่ผิด ผ่าตัดเปลี่ยนเพศให้กับเด็ก เด็กที่หมายถึงนี่คือ 6-7 ขวบขึ้นไปยังไม่บรรลุนิติภาวะ คือไปถามเด็กผู้ชายว่าอยากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เขาบอกว่าผู้หญิงก็ศัลยกรรมได้ แต่ได้เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ขนาดผู้ใหญ่บางคนยังนึกเสียใจกับการเปลี่ยนผ่านของตัวเองด้วยซ้ำไป อีกอย่างมันควรเป็นเงินของคุณเองไม่ใช่แบ่งจากภาษี แต่สบายใจได้คำเสนอของเธอถูกปัดตกไปด้วยคะแนน 32-17 คุณอาจคิดว่าอีนี่หลุดมาจากไหน เพิ่งมาเล่นการเมืองเหรอ เธอเล่นการเมืองมา 20 ปีแล้ว ไม่รู้ทำเพื่อเอาใจฐานเสียงอักษรทีกลุ่มเดียวหรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าทรัมป์บ้า อีนี่คงหลุดโลก อันดับที่ 2คุณเป็นคนเหล่านี้หรือไม่ ที่คิดว่าการซื้อและสะสมกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นอะไรที่ไร้สาระ ปรับความคิดใหม่นะครับ มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับ เพราะถ้ากระเป๋าใบนั้นเลิกผลิตหรือกลายเป็น Limited Edition ขึ้นมา ซื้อมาแค่แสนเดียวขายต่อได้ 3-4 แสนเลยกำไรสุดๆนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนรวยบางคนซื้อกระเป๋ามาไม่ใช้เอาไปใส่ในตู้เปิดแอร์ให้ห้ามเป็นรอยเช่นเดียวกับการประมูลซื้อผลงานศิลปะหลัก10 ล้าน100 ล้านมันคือการแปลงเงินเป็นของมีค่าในรูปแบบหนึ่งเผื่ออนาคตมีคนมาขอซื้อต่อเปิดประมูลหรือพิพิธภัณฑ์ขอซื้อคืนพวกเขาไม่ได้รวยแล้วใช้เงินโง่ๆแค่หลายคนไม่เข้าใจจุดนี้เลยมาต่อที่เรื่องหลุยส์วิตตองแบรนด์กระเป๋า high-end ที่ทุกคนน่าจะได้ยินผ่านหูมาบ้างได้ออกแบบกระเป๋าสีเขียวใบนี้คุณจะคิดว่ามันสวยหรือไม่สวยก็แล้วแต่แต่กระเป๋าใบนี้ถูกประมูลซื้อถึง 63,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 2.2 ล้านบาทมีใบเดียวเท่านั้นฟังดูน่าจะคุ้มค่ากับการลงทุนสุดยอด Limited Edition ซื้อมารับรองมีคนแย่งกันประมูลซื้อต่อแน่นอนเดี๋ยวนี่คือภาพกระเป๋าในกล้องจุลทรรศน์ซูม 4,000 เท่าขนาดจริงคือรูปนี้ใช่นี่มันไม่ใช่มุกตลกแต่อย่างใดกระเป๋าขนาดจริง 657 คูณ 222 ไมโครมิเตอร์เล็กกว่ามิลลิเมตรอีกเท่าก้อนเกลือเกล็ดหนึ่งสอดเข้ารูเข็มได้ยังได้ได้ยินแบบนี้แล้วถ้าคุณมี 2.2 ล้านคุณยังจะซื้อไหมที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นคือกระเป๋ามันต้องใช้ได้จับต้องได้ใส่ของได้ก็ยังดีแต่นี่เล็กเท่าเกล็ดเกลือก้อนหนึ่งเอาไปอวดใครยังไงถ้าทำมาจากคริปโตไนท์หรือแร่ยูเรเนียมใส่กรอบกันรังสีก็ว่าไปอย่างล่าสุดมีคนซื้อไปแล้วและไม่มีท่าทีว่าใครอยากจะซื้อต่อเลยถ้าหายจะรู้ตัวไหมเนี่ยอันดับที่1ถ้าคุณเกลียดใครสักคนก็ไม่จำเป็นต้องไปพบปะหรือพูดคุยกับเขาแต่ถ้าต้องเจอกันอยู่ทุกวันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรปรับความเข้าใจหรือคนใดคนหนึ่งก็ยอมถอยไปจะเป็นกรณีที่ดีที่สุดแล้วถ้าเป็นสามีภรรยากันล่ะเมื่อวันที่ 2 เดือนกันยายน ปี 2016 กับพี่ลอเรนซ์ ริปเปอร์ วัย 70 ปี ในแคนซัส รัฐมินนิโซตาเขาเกลียดภรรยาตัวเองเข้าไส้แทนที่จะหย่าหย่าไปให้มันจบๆหรืออยู่คนละบ้านไปเลยเขาทะเลาะกับภรรยาและบอกว่าติดคุกยังดีกว่าอยู่กับคุณอีกจากนั้นหยิบกระดาษโพสต์อิทเขียนผมมีปืนนี่คือการปล้นส่งเงินมาให้หมดชูให้ภรรยาเห็นและบอกว่าผมจะไปปล้นธนาคารขู่กันเฉยๆใช่ป่ะเฮียแกไม่ทำจริงหรอกทำจริงลอเรนซ์ตรงไปธนาคารที่ใกล้ที่สุดยื่นโน้ตให้พนักงานพนักงานก็เอาเงินใส่ถุงไปทั้งหมด 3,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 100,000 บาทและเขาก็ไปนั่งรอที่เก้าอี้ให้ตำรวจมาจับเขาไปปรากฏว่าไม่ได้มาแค่ตำรวจ FBI ก็มาสอบสวนอยู่นานหลายชั่วโมงถามสาเหตุแรงจูงใจลุงแกก็ตอบแค่ว่าอยากไปให้พ้นพ้นเมียลอเรนซ์ขอให้ศาลจำคุกเขานานถึง 20 ปีกะจะใช้ชีวิตที่เหลือและแก่ตายในคุกไปเลยเพราะติดคุกยังนรกน้อยกว่าอยู่กับเมียผู้พิพากษาก็กุมขมับเขาก็เลยตัดสินใจให้ลอเรนซ์รอลงอาญา 3 ปีและติดกำไล EM เพื่อกักบริเวณแต่เงื่อนไขคือกักบริเวณอยู่ในบ้านของตัวเองกับภรรยานานถึง 6 เดือน ผู้พิพากษาแสบจริงๆ ไม่มีอัปเดตว่าพวกเขาคืนดีกันหรือยัง เพราะทั้งคู่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ อยู่กันมากี่ปีไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลยเหรอ สุดยอดลุงประชดเมีย บางคนก็แปลกบอกให้คนอื่นปรับปรุงตัวแก้ไข เพราะเชื่อว่าความคิดของตัวเองนั้นถูกต้อง จนลืมมองรอบๆว่าคนอื่นเขาโอเคกันหมด มีแต่เขาคนเดียวที่ไม่เห็นด้วย วัดเป็นเปอร์เซ็นต์แบ่งออกเป็น2ฝ่าย ฝั่งตัวเองยังไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไป อาจจะฟังดูไม่แฟร์แต่นี่ไงประชาธิปไตย อาจเป็นเพราะอีโก้สูงเห็นตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางก็เป็นได้ คนที่ควรแก้ไขคือใครกันแน่ อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความปวดหัวให้เพื่อนคุณปวดหัวตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ เตรียมปวดหัวมากกว่าเดิมในคลิปหน้า สวัสดีครับ